รีบจัง
เข็มฉีดยา อยากให้อิงได้มากเลย
นี่
นี่แน่
นี่ฉันแสบนะ
ได้พี่อยู่ไหม
เก็บหมดเก็บหมดเลยเนี่ย
เอว
ห้าม
เอวเอว
เออ ดีด เฮ้ยปั่นเข้าปั่นเข้าปั่นเข้าปั่น
เอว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 
การตีตัวไหน
เอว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  เอวเอวเอว
ไม่เนียนเลย
โคตรเกลียดเลย
ข้าเกลียดท่าน
สวัสดีค่ะราชาขอแลกเบอร์หน่อย
ข้าเกลียดท่านข้าเกลียดท่านข้าเกลียดท่าน
ไอ ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
โรงพยาบาลน้องรัก
เอาโรงพยาบาลอีกแล้วโอ้ my god โอ้ my god
เล่นให้มันชินแซะโรงพยาบาลเนี่ย อุ๊ย
ก็นี่ไงนี่ไงติดสี
skin เข้ากัน
แดงกับผมเนี่ยเออใช่เนี่ยดี
เอ้ยคู่กันเนอะ
โอ้อิงทำไมอิงมาชุดขาวอ่ะอิง
ขอโทษนะขอโทษนะไม่มี
อุ๊ย
skin นะ
อ่ะ คอแดงดำอยู่แดงดำอยู่นะพี่
เออ มีคนหลุดธีม
พี่มันไม่มี skin เลยอ่ะไม่มี
ไม่ พี่
skin ตัวนี้เลย
ไม่มี
เขาเปลี่ยนตัวดี
พี่ พี่รัดเอวสีแดงยังได้อยู่
<laughs> ไม่น่าใช่นะพี่
เออเอวแดง อย่างน้อยเอวก็แดงนะ
เอวแดง
เฮ้ยเฮ้ยเอวแดงไม่มีแรงเดินหรอพี่ ไม่ฮันเตอร์เกิดพ่อแม่พี่
พวกพี่เกิดข้างตรงอินฟินิตี้จ้ะ
เออ ข้างจุกอินฟิ
น่าจะบนโรงพยาบาลพี่ยังงั้นอ่ะโอ้ my god โอ้โหบนโรงพยาบาลทำไมเจ็บถึงทรวงอก
ฮะ มีอกให้เจ็บด้วยเหรอเราน่ะ
ขาวดำมันแซงหน้าน้องอ่ะห้ามแซงหน้าโว้ย ไม่ขาวดำเดินไปกับน้องอ่ะ
พี่ปั่นอินฟิอยู่อะ
เฮ้ยพี่ขาวดำพอเอามากับเวอร์ลินอ่ะขาวดำโคตรโคตรเล็กเลย
ใช่ตัวมันเล็กมาก
คนเล็กดิ skin นั้นเล็กมากเลยนะ skin มาเฟียโคตรเล็ก
เฮ้ยลูกลับปี้ ลูกมามันหาอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยหนูต้องเป็น
เดี๋ยวของ
forward แล้วอิง
พี่มันชนไม่ได้ พี่มาหาน้องเลี้ยวมาหาน้องเลี้ยวพี่
เอ อ ยื้อไว้ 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 เออ อิงอยู่ไหนวะหาอิงไม่เจอ
ปั๊ม skill
โอ้สิ
อ้าว อิงหวัดดี
ปั๊ม skill
ข้าง รู้เลย นี่มันเปิดเหตุอะไรวะ
มันตามอิงอยู่ปะ
เหตุ
เปิดเหตุ
ใช่ใช่มันนึกว่าน้องเฝ้าไม้มันนึกว่าน้องเฝ้าไม้ กูไปแล้วจ้ากูเฝ้าทำไมอุ้ยมันตีโดนอ่ะ
เฮ้ยมันตีอ่ะให้มันตีอ่ะ
ว่าบอกว่าเราบอกพี่จะได้ตีหนู
ชาร์จไปหาแน่เลย อิงมาฮิวมา
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จเดินไปเลยชาร์จไปแล้วพี่ชาร์จไปแล้วชาร์จไปแล้ว
มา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 
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวอิงตามก่อนเลยนะพี่ เอาของก่อน ปั่นเอาของก่อน เดี๋ยวราชาเราไม่มีของใช้น่ะ
อุ้ยติดดีลบสาม
โอ้โห เกินไป ก็เกินไป คนเรา
เดี๋ยวน้องเอาลูกเราพี่ให้
เฮ้ย
หมดเลยโคตรจ้าบ
โอ้ยมาลินโคตรปั่นอ่ะ
อู้ฉางไม่อุ้มเพื่อนด้วยอู้ฉางไม่อุ้มเพื่อน
ลงมาไหมพี่ลงมาเปล่าน้อง
ลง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 พี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
นี่ลูกเราพี่นี่
ไปราชาเอาไปตัง
พี่เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว
เออเอออุ้ยเข็มฉีดยาเดี๋ยวน้องกลับไปเอารอแป๊บนึง
ใช่
มาลินโคตรโกงอ่ะมีคนกิน
พี่ลงพี่ลง
ล็อกลิน
พี่รัน
ฮะ
รันมาซ้อมทีมไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ออก
เอามาดูได้พี่อยากดูได้นะ
พี่เราเมื่อกี้ต้องเล่น
ดูอะไรพี่ก็เล่นอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
พี่หมายถึงพี่จะออกให้
อ๋อโอเคพี่
โอ้พี่มาเล่นแบบฆ่าเวลาเฉย
ได้
พี่ช่วย
พี่รัน
อ๋อไม่ใช่
ว่าไงเฟิร์ส
เมื่อกี้ต้องเล่นบอลเลยแหละพี่ดีสามโคตรเท่อะ
เก็ตเท่ว่ะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้บ้าเออได้เข็มเอามาทำไมวะเนี่ย
มา ตรงนี้อีมา
เฟิร์สพี่
ราชาเขาวิ่งไปไหนน่ะอยู่นี่เหรอ
แอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยมันลง
มองสามนี่โอ้ my god
มันลงมาตรงนี้ได้ไง
ลงไปตรงนี้ได้ยังไงอ่ะเอ้ย
เอว
ข้าม
เอว
เออ
เอว
ดี อีบ้องอุ้ย สี่แม่งเลยเออไอพี่เขากินแบบ
เอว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 
โอเคพี่คำ
เอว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 โทษทีเอวเอวเอว
เอาไปเลยเฮียไปเลย ดีแบบ100%
ไอ้ร้อยก็บ้าแล้ว
หมูไอ้หมู
เอวเอวเอว
เฮ้ยปังก็ปังก็ปังก็ปัง
เอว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 
ไม่มี
โคตรเกลียดเลย
ข้าเกลียดท่าน
นี่แน่
พี่รู้สึกเฮ้ยมันมีคนล้อบ้งว่ะเฟิร์สตรงนี้มันมีคนล้อบ้ง
ก็หนีซะเลย
เดียนไปเดียนไป ฆ่ามัน หมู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 
เออ
เอ๊ะ จะมาชนเหรอจะมาชนอย่างนั้นเหรออย่านะอย่าอย่า
ใช่
ขอแลกไลน์แลกเบอร์กับราชาคนนี้ได้ไหมเนี่ย ขอแลกไลน์แลกเบอร์หน่อยค่ะ
ป้า
แพทลุกยังวะโอเคแพทยังไม่ลุกแพทยังไม่ลุกยังไม่ลุกยังไม่ลุกไม่ลุก
ฉันลุกแล้วแพทลุกแล้ว
ไอ้ลุกแล้วอ่ะลุกแล้วลุกแล้ววัยรุ่นแพทมาแพทมาแพทมา ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอ้ามันไม่มาว่ะเราวะ เอ้ยมีคนตีเก้าอี้แล้วมีคน cancel ให้ด้วย
ที่ไหนก็ไม่รู้
สวัสดีกราชาขอแลกเบอร์หน่อย
ข้าเกลียดท่านข้าเกลียดท่านข้าเกลียดท่าน
ไอ้ ไม่ราชาเราสบายจังเลยวะถามจริง เฮ้ย พี่รู้สึกว่าเขาต้องกดรายงานพี่แล้ว
เจอแล้ว
ฉันเล่นหมอได้เกรียนปะ
คนอะไร ใช้หมอไปเกลียดคนอื่น
กูว่ากำหมัดแล้วเลยพี่ไม่ได้กด emote ด้วยแต่พี่ไปแย่งเขาข้ามไม้ข้าม
เอ้าเป็นการาเทียเฉย
เอ้าจังไง
เกมเรียกว่า เกมเรียกว่างานตัวไหนโกงสุดในทารอท
ตลอดอะพี่ว่ากาลาเทียกับนี่ไวโอลิน บอลก็ได้คือมันเป็นสามตัวที่ใน meta ทารอทตอนเนี้ย ด้วยความที่ว่าไวโอลินอ่ะไวโอลินมันทำให้เซอร์มันช้าได้ไงแล้วมันแก้ทางหมูได้ด้วยบอลบอลก็
แข่งสวยให้ แล้วมันดีทีคือตายเกลี้ยง
ใช่คือตายเกลี้ยงคือโซนาต้าดีคือถ้าใครหลบไม่เป็นนะตายหมดอะ
เอ้ย
เฮ้ย จะพูดไปคู่ที่สี่แล้วเหรอแมตช์ที่สี่แล้วเหรอเร็วนะเนี่ย
ฮันเตอร์หน้าประตูโรงงานพี่
ใช่ไวมากเลย
พวกพี่เกิดบ้านเล็กอ่ะ
ที่เล่นอยู่
เดี๋ยวพี่ไปปั่นตรงนี้นะ
อีกฝั่งนั้นอยู่หน้าประตูโรงงานป่ะพี่
อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ได้เดินไปดูน่ะ
พี่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แถวแทงน้ำอ่ะแถวแทงน้ำ อ่ะ
โอเคโอเคพี่โอเคได้
บังเกอร์บังเกอร์พูดผิดโทษที
กาลาเทียเจอน้องกาลาเทียเจอน้องเดี๋ยวน้องจะวิ่ง
ได้กำลังไปกำลัง นี่เนี่ยมันไส้
น้องวิ่งฉีกเข้าโรงงานให้นะ
นี่เห็นไหมเห็นรอยเท้าบางคนละ
เพราะว่าพี่เห็นแพท
เสียงเปิดหีบแถวบ้านเล็ก
แล้วก็คนป่าเดินมาทางนี้ว่ะ
เสียงเปิดหีบแถวบ้านเล็กเดี๋ยวเราไปดูก่อน
เล่นอย่าเดินไปทางนั้นมันมีคนป่ามันอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวมันบอกเดี๋ยวมันบอก
เฮ้ยใช่พี่คนปัดเปิดกล่องอยู่พี่คนปัดเปิดกล่องอยู่ไอ้ไม่ใช่ไอ้คนดินเปิด
อ๋อ
แอนดู
กล่องอยู่พี่
กาลาเทียหนี
อยู่กับพี่บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กมานี่มานี่มานี่
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กาลาเทียหนีกาลาเทียหนีไม่เอาแล้วเข้าโรงงานไม่เอาเลย
มันเดินเข้าบ้านเล็กเดินเข้าบ้านเล็ก คนป่ารอชน รีบจัง
เข็มฉีดยา อยากให้อิงได้มากเลย
นี่นี่
นี่แน่
นี่นี่ฉันแสบนะ <laughs> โอเค
กาลาเทียอยู่มาทำแผ่นเดินไปหาพี่เลนเดินไปหาพี่เลนเลย
แล้วก็
อ๋อโอเค
ระเบิดซะเลยนี่
เอ่อ
เฮ้ยหมูป่าขอตะเกียวหน่อย
ขี่หมูสิเออ
เล่นเอาตังไป 1,500 ก่อน
ใช่ครับ
ใครบ้องฉันใครบ้องฉัน ก็ตีหมูซะเลย
น้องเหลือลูกนักเก็ตสองอันนะ
อ้าวโดนทำลายตอนไหนวะ
นักเก็ตไก่
นักเก็ต
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้
โดน
ลูกนักเก็ต
น้อง save แผลไงน้องไม่ยอมให้เขาตี
นักเก็ตไก่
อ๋อ
น่ากิน
ก็เลยอันนี้ไม่วิ่งไม่ได้วิ่งกลับ
ก็เลย ตีไปทีหนึ่ง
ซะเลย
ใช่ตีไปทีนึงเราไม่ได้วิ่งกลับไปเก็บเพราะว่าจะได้ไม่งั้นเขาจะตีน้องได้ไง
ดักแล้วเดินดักแล้วอิงมาฮิวไหมหรือว่ารอ
รอรอรอ
วันนี้ดันให้ นี่หมูหนูใกล้ตกแล้วพี่
โอเคโอเคโอเค
ปั่น
หมูหนูตกครับ
เฮ้ยตีไม่โดน
เอ้ยโดนพี่โดนพี่โดนพี่ เดี๋ยวขอฮิวก่อน
ไม่น้องตีหันไม่โดนเมื่อกี้
โอเคมันตีพี่เดี๋ยวพี่ต้องหลีกฮิวก่อนเพราะว่ารอบนี้ล้ม
เฮ้ยเฮ้ยเขาดักพี่เลนเขาดัก น้องตีไม่ทันวะไม่งั้นเขาจะไม่ได้สิดัก
เข้าไม้ก่อน
เล่นเดี๋ยวพี่เอาน้ำหอมให้นะ
ทำไม้ไปเลยก็ได้นะพี่
ตรงนี้ไม่น้ำหอมนะ
ครับอย่าไปหยิบ เอ้ยอย่าดันอย่าดันไม่ดีไม่ดีอย่าดันนะครับอย่าดัน
ดัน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 คนมันเอาฟัง
นี่แน่นี่
อย่ามาดัน
ตีน้องใครตีน้อง
ฝั่งนู้นนั่งแล้วนี่นะ ยังไงจังไงเธอจะไปไหนต่อ เธอจะไปไหนต่อ
ครับพี่เฟิร์ส
เจอ รูปปั้นเสก ออกพี่
ข้างนอกมีน้ำหอมนะที่เดิมเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้เฟิร์สก่อน
เอาออกเลยพี่ออกเลยออกเลย
ไปเฟิร์ส 1,400นอนเนาะ
เฮ้ย
ได้พี่โอ้ยยิงติด
มันเหรอยิงติด
ใช่พี่บอกเขายิงติด <laughs> ติดเลย
เอ้าเอ้า เอ้ยมันดันรูปปั้นใส่น้องไอ้บ้าเอ้ย
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
เอ้ยเขาไปช่วยเพื่อนเขา
เขาจะดำหัวอุ้ม
เอาไปช่วยเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
โอเค มามาอิงมาฮิว
มา
เขามาแล้วพี่เขามาแล้ว เอ้ยเฮ้ยไม่ตีไม่ตีไม่ตีเฮ้ยมันแวะ
ไม่สน เออไปเลยไปเลยไปเลย
มันแวะมันแวะ
เออ แวะตีพี่อะดีแล้ว
เอ้ย
เออโคตรไว
เกือบเกือบกี้
เอ้ยมันโคตรโกงเลยพี่
ขอแล้วมันเป็นตัว meta ในทารอท
ตัวอะไรนะ
เมตาทุกแมตช์เลยอะบอลบอลอะพี่
ก็แน่นอน